สวัสดีครับเจมาโตะนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะพร้อมกับของใหม่ๆและของเก่าๆที่จะมาในกิจกรรมล่าสุดนะครับเป็น กิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีนะครับที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่งเปิดแป๊บ วันที่2ไปจนถึงวันที่10นะครับเป็นระยะเวลา9วันด้วยกันนะใช่ไหม1 2 3 4 6 7 8 9 9วันด้วยกันนะครับในตู้สุ่ม 8 ทีรอบนี้ซึ่งต้องบอกเลยว่าตู้สุ่ม 8 ทีรอบนี้มีกระเป๋าระดับตำนานกระเป๋าระดับสีแดงนะซึ่งเป็นกระเป๋าพิเศษที่ ระดับนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนอันนี้เป็นใบแรกนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปลองดูกันนะครับว่ากระเป๋ามีเอฟเฟกต์ใบแรกของเกมไม่ใช่กระเป๋ามีเอฟเฟกต์เขาเรียกว่ากระเป๋าระดับตำนานใบแรกของเกมเราจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามาดูของอื่นๆก่อนละกันนะของอื่นๆในกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีเนี่ยก็มี หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะอันแรกก็คือจะเป็นท่าทางเก่านะครับเป็นท่าทาง Moon Flip ก็คือท่าทางนี้นี่ เตะเสี้ยววงพระจันทร์ นะ ชวาบ อีกทีนึงชวาบ นี่อีกทีนึงชวาบ ต่อจากนั้นก็จะมี ร่มชูชีพนี่ตัวนี้ Green Dago เป็นร่มมังกรเขียวนะครับอสูรกายที่ยังอยู่สามารถเป็นอาวุธได้อย่างยอดเยี่ยม อสูรกายที่ยังอยู่เป็นอาวุธได้อย่างยอดเยี่ยม เขาสื่อถึงอะไรหรือเปล่านะ อสูรกายกรีนดาโก้ ไม่รู้เหมือนกัน นะต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือรถกระบะนะครับกระบะมังกร เหรอกระบะอยู่ไหนกระบะนี่ กระบะมังกร นี่ รถกระบะเฟลมดาโก้ เป็นกระบะที่เน้นสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับ มันให้ดูกัน ตัวดึงตัวดึงตัวดึง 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 นะ และอย่างสุดท้ายอย่างของที่แบบรอกันใน Green Dago Wing นะกระเป๋า มังกรเขียวนั่นเองอย่างที่บอกว่าเป็นกระเป๋าระดับสีแดงอันแรกของเกม Free Fire นะครับซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมจากปกติด้วยอันนี้คือเลเวล1นะครับ นี่คือเลเวล2และเลเวล3จะแบบเริ่มขยับได้นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นปะ เป็นปีกแห่งเพลิง ให้ดู นี่ชัดๆ ตรงกลางจะเป็นแบบเหมือนผลึกคริสตัลมังกรนะครับแล้วก็ปีกมันเป็นกระดูกอะแล้วก็เป็นไฟสีเขียว นะเป็นมังกรกระดูก นี่ถ้าเลเวลอื่นก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นพังผืดมังกรเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นแบบ ไฟออกมาอลังการนี่คือเลเวล1นี่ มีภาพตอนยืนให้ดูนี่คือเลเวล1นะครับ เลเวล2และเลเวล3นี่ ปีกของอสูรกายที่ครั้งหนึ่งทั้งโลกเคยอยู่ภายใต้เท้าของมันมันอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเหรอฮะไอ้กินดาโกเนี่ยแม่ จริงหรือเปล่านะ เมื่อกระโดดอย่างต่อเนื่องจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษด้วย นี่ เป็นปีกอันแรกที่มีเอฟเฟกต์พิเศษเป็นยังไงไปโซนฟรีสไตล์กันดีกว่า ไปต้องไปแล้วต้องไปดูแล้วโซนฟรีสไตล์ไหม ฮายาโตะมักฝึก เพลงดาบของเขาอยู่เสมอผลการฝึกยุงสูญพันธุ์คืออะไรฮายาโตะ <laughs> ไปได้ยิงยุงเหรอฮายาโตะ มาที่จุดซ้อมยิงนะครับอันนี้แล้วก็ เป่าเวลหนึ่งนะนี่คือเป่าเวลหนึ่งเป่าเวลหนึ่งโดดมีเอฟเฟกต์ไหม เสียงจะรำคาญเสียงคีย์บอร์ดพี่นิดนึงเป็น mechanical เวลหนึ่งไม่มีนะครับเวลหนึ่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรให้ดู เรียกชุดนี้มาใส่เพราะมันดูแบบแฟนตาซีดิ เหมือนแบบอยู่ในเกมเก็บเลเวลดิหน้าตามังกรด้วย นะ ไหนเวลสองมีอะไรไหม เป่าเวลสองมาโชว์ตัวหน่อยสิ เป่าเข้ากับมือม่วงด้วยนะ เท่ดิเข้ากันเลย ไม่มีอะไร มาดูกระเป๋าเวล3ดีกว่านี่ เอฟเฟกต์ต้องมาเอฟเฟกต์ต้องมาดูโอ้โห นี่ ถึง หมุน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 ไหนเขาบอกกระโดดเรื่อยๆแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนี่กระโดดหนึ่งที กระโดดเอ๊ะ เหมือนแบบปีกมันขยับปะ อ๋อนี่ไง กระโดดดิอ๋อปีกมันขยับปีกขยับนี่ปะมันจะเหมือนแบบบินได้แต่บินไม่ได้นะ ฮึบ อ่ะ ฮึบอ่ะปีกเดี๋ยวขยับเร็ว อ๋อเนี่ยกระโดดรอบแรกจะไม่มีอะไรรอบสองจะปีกขยับเหมือนบินได้นี่ กระเป๋าระดับตำนานมา ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมพี่อาร์ต แหมพี่อาร์ตโฆษณามาซะเยอะ กี่หมื่นเพชรแต่พี่อาร์ตเวอร์ไปเวอร์ไปเวอร์ไปนะครับไม่ถึงขนาดนั้น กระเป๋านี้อย่างที่บอกว่าจะอยู่ในตู้สุ่ม8ทีนะครับซึ่งราคาจะเริ่มที่9เพชรนะครับ49เพชร99เพชร149เพชร199เพชร299เพชร399เพชรแล้วก็599เพชรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องดวงดีเหมือนเดิมอาจจะได้แต่9เพชร49เพชร99เพชรอะไรของน้องก็ไปนะ แต่ถ้าเกิดน้องดวงไม่ดีนะครับถ้าน้องดวงไม่ดี น้องจะได้ที่ 1,802 เพชรกับกระเป๋าสีแดงระดับตำนานอันแรกของเกม Free Fire ถามว่าในอนาคตมันจะมีเพิ่มมาอีกไหมอันนี้ต้องดูกระแสตอบรับนะครับว่าถ้าเกิดน้องๆชอบ ก็อาจจะมีเพิ่ม เอาจริงๆเวลาที่เขาจะทำอะไรผู้พัฒนาเกมเขาต้องมาดูแบบกระแสตอบรับจากเราอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเอ้ยเราทำแบบชุดระดับตำนานกระเป๋าระดับตำนานไปมีผู้เล่นชอบมากเลยแบบเอ้ยเอฟเฟกต์มันสวยมันอลังการน้องๆซื้อไปใช้กันเยอะอนาคตเขาก็จะออกตัวใหม่มานะครับแต่ว่าเกิดแบบเอ้ยทำออกมาแล้วไม่มีคนใช้เลยเขาจะทำตัวใหม่ออกมาทำไมถูกปะใช่ไหมเพราะว่าการพัฒนานี้ต้องบอกว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาไม่ใช่แบบว่าอีกเหมือนกระเป๋าปกติใช่ปะมันต้องมีแบบใส่เอฟเฟกต์เข้าไปด้วยมีการใส่แบบลูกเล่นการบินอะไรอย่างนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบอย่าลืมเตรียมไว้ไม่เกิน 1,802 เพชรนะเริ่มตั้งแต่วันที่2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 ถึง 10นะครับก็ขอให้ได้ขอให้โดนแบบถูกๆกันทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครดวงดีใครดวงซวยก็ไม่ต้องเสียใจไป 1,802 เพชรแน่นอน นะครับไปแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วอยากได้ปีกแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับหรือว่าอยากได้กระเป๋าแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มานะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย